ครูทั่วประเทศส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรัฐมนตรีใส่กางเกงยีนส์ขาด
นั่นก็แปลว่าไม่ได้มีใครขัดข้อง
ค่ะแต่
ที่ท่านรัฐมนตรีใส่กางเกงยีนขาด
ค่ะแต่
แต่ทุกคน
ตั้งคำถามว่าในเมื่อรัฐมนตรีศึกษามีอิสระในการเลือกที่จะแต่งกาย แล้วอิสระในการเลือกของครูในโรงเรียนล่ะ น่าคิด
เป็นประเด็นร้อนแรงกันในโซเชียลเพราะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์นี่เรียกตำแหน่งเต็มเลย
ค่ะ
ศาสตราจารย์ดรนฤมลอดีตรัฐมนตรีเกษตร พร้อมคณะ ลงพื้นที่นครศรีธรรมราช ไปเปิดภารกิจพบปะกับครูอาจารย์นักเรียนและบุคลากรในพื้นที่นครศรีธรรมราช ปรากฏว่าเป็นที่ฮือฮากันเพราะว่า ท่านรัฐมนตรีนฤมลเนี่ย ท่านใส่แจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีน ขาด เป็นการขาดแบบแฟชั่นนั่นแหละ
ค่ะ ก็คือขาดตรงหัวเข่า
รองเท้าผ้าใบ บางส่วนอาจจะถูกมองว่าไม่เหมาะสม กับการผู้ระดับสูงผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็อาจจะไม่สอดคล้องกับมาตรฐานการแต่งกายของข้าราชการโดยทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อจะต้องพบกับครูกับนักเรียนในสถานศึกษา
อาจ แต่ประเด็น ประเด็นก็คือคงจะอยู่ตรงที่ เรื่องของ อาคนที่มาต้อนรับ อาเหมือนกับต้องแต่งตัวตามระเบียบเป๊ะ
ค่ะ
แต่รัฐมนตรี แต่งจะใช้คำว่าไพรเวทก็คงจะได้เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร หนึ่งในความเห็นก็คือครูใส่ยีนจะต้องโดนตำหนิ
แต่รัฐมนตรีใส่ยีนบนเวทีใหญ่กลับไม่มีใครว่าอะไรคือความยุติธรรม
อีกความเห็นหนึ่ง
บอกผู้นำควรเป็นแบบอย่างในการแต่งกายอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะในแวดวงการศึกษาที่มีผลต่อทัศนคติของเด็กและเยาวชน
นี่ฮะท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่า คุณลักษณกศรีนอกสสกทม พรรคประชาชน ได้แสดงความคิดความเห็น ข้อความลักษณะ ก็ไม่ได้ไปว่าอะไรท่านรัฐมนตรีศึกษาธิการ แต่ตั้งคำถามถึงครูมากกว่า
ค่ะ
โดยเธอระบุข้อความว่า
ครูทั่วประเทศส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรัฐมนตรีใส่กางเกงยีนส์ขาด
นั่นก็แปลว่าไม่ได้มีใครขัดข้อง
ค่ะแต่
ที่ท่านรัฐมนตรีใส่กางเกงยีนขาด
ค่ะแต่
แต่ทุกคน
ตั้งคำถามว่าในเมื่อรัฐมนตรีศึกษามีอิสระในการเลือกที่จะแต่งกาย แล้วอิสระในการเลือกของครูในโรงเรียนล่ะ น่าคิด
อ่ะ นี่ก็แปลว่าหมายถึงถ้าเป็นวันหยุดแบบนี้ ครูกับนักเรียนมีอิสระเหมือนรัฐมนตรีไหม
อืม
แต่ไม่ได้ขัดข้องถ้ารัฐมนตรี จะแต่งชุดแบบนี้ ไม่ได้มีปัญหา ขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้ปลัดกระทรวงต้องชี้แจงเลย
คุณสุเทพเก่งสันเทียค่ะปลัดกระทรวงศึกษาธิการพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าการลงพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานี สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ยเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกหลังท่านเข้ามารับตำแหน่ง
อืม
ทำให้ยังไม่ได้มีการพูดคุยและทำความเข้าใจในเรื่องการแต่งกายของคณะครูและนักเรียนเวลาที่ครูกับนักเรียนต้องมาร่วมกิจกรรมในวันหยุดราชการ
คือมันเป็นวันหยุดไง
ค่ะส่วนใหญ่ก็เลยยังมาด้วยชุดที่สุภาพอยู่เพราะเห็นว่าเดี๋ยวผู้บริหารระดับสูงมาเป็นผู้บังคับบัญชามาลงพื้นที่
นั่นก็แปลว่ารัฐมนตรีศึกษานฤมลได้กำชับมาว่าการลงพื้นที่ในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ไม่ได้เป็นวันทำงานตามปกติครูอาจารย์นักเรียนข้าราชการของกระทรวงศึกษาสามารถใส่ชุดไปรเวทมาร่วมงานได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้น อืม
ไม่ต้องใส่เครื่องแบบหรือชุดนักเรียนตามที่ใส่ในวันทำงานปกติ
อืม
ซึ่งระหว่างการลงพื้นที่ก่อนจะมีกระแสข่าวนี้ออกไปจริงๆคุณนฤมลท่านรัฐมนตรีท่านปลัดบอกว่าท่านรัฐมนตรีถามแล้วว่าทำไมเด็กๆต้องใส่ชุดนักเรียนมาร่วม
อ๋อ
แล้วก็ได้เน้นย้ำว่าการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีจุดประสงค์ก็คือต้องการเป้าหมายเพื่อจะรับฟังปัญหาจากพื้นที่จริงๆดังนั้นไม่ได้อยากจะให้มีพิธีรีตองไม่ต้องเป็นพิธีการไม่ต้องสร้างภาระให้ครูให้นักเรียน
นั่นก็แปลว่าปลัดยืนยัน ว่าต่อไป งานกิจกรรมในวันหยุดไม่มีเหตุต้องแต่ง
ชุดนักเรียนหรือเครื่องแบบ
ให้ ของนักเรียนและครูเอาไปว่าอย่างนั้น
ค่ะ
รัฐมนตรีนำร่องให้แล้ว
อ่า
อ้าว ท่านผู้ชม